สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอาการนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นหัวฉีดนะครับผม คันนี้รู้สึกว่าจะเป็น อ่าสองสูบนะครับ มีอาการนะครับผมรถจอดทิ้งไว้ได้นานนะครับผม น้ำมันแห้งนะครับเราซื้อน้ำมันมาเติมนะครับผม สตาร์ทติดนะครับ แต่ว่าวิ่งแล้ววูบนะครับผม อาการนี้นะครับ อาจจะเกิดจากน้ำมันเสื่อมสภาพนะครับผม น้ำมันในถังนะครับ สองนะครับ ในถังนะครับ ไม่ได้ใช้งานนานนะครับผมเกิดขี้สนิมนะครับ เกิดขี้ตะกอนตะกันนะครับผม ไปอุดตันตรงไส้กรองนะครับผมไส้กรองน้ำมันเบนซินนะครับ เวลาติดเครื่องแล้วนะครับ น้ำมันเดินไม่สะดวกครับผม หรือไม่ก็ โชคร้ายหน่อยนะครับ หัวฉีดอาจจะตันได้นะครับผม ให้ทำการรื้อถังนะครับโดยเฉพาะรถที่ใช้หัวฉีดนะครับ จอดทิ้งไว้นานๆนะครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะครับ ล้างถังก่อนนะครับ เอาน้ำมันเอาเอาถังน้ำมันออกมาล้างก่อนนะครับ เอาขี้ตะกอนออกให้หมดนะครับ เป่ากรองให้หมดนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับผม ไม่งั้นจะมีอาการอย่างนี้นะครับ หัวฉีดอาจจะเสียได้นะครับผม ถอดถังนะครับ ถอดถังเรียบร้อยนะครับผม ถอดถังมาลักษณะนี้นะครับ ถอดชุดปั๊มติ๊กออกนะครับผม ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ใช้ผ้านะครับผม เข้าไปเขย่าล้างนะครับ ต้องเปิดเป็นรูให้ได้ขนาดนี้นะครับผม ล้างและใช้ลมเป่านะครับ ประมาณ สองสาม รอบครับผม ใช้น้ำมันเบนซินสะอาดนะครับ อ่าเพื่อจะล้างเอาขี้ตะกอนออกให้หมดนะครับผม เนี่ยครับลักษณะของปั๊มติ๊กครับผมเป็นแบบนี้ครับ ไส้กรองก็เป็นลักษณะนี้นะครับทำการเอาลมเป่านะครับผม ทำความสะอาดครับล้างให้สะอาดแล้วนะครับ เสร็จแล้วประกอบกับนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ถอดตรงไหนเอาใส่ไปตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดอาการวูบนะครับ ลักษณะนี้นะครับผม ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับ เกี่ยวกับระบบน้ำมันแน่นอนครับผม ดูที่ อ่าสาเหตุด้วยนะครับ ที่มาของรถด้วยนะครับ จอดไว้นานหรือเปล่านะครับ อาจจะมีน้ำก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ ตากแดดตากฝนไว้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ซ่อมเองง่ายๆครับผมที่บ้านครับ อย่าลืมนะครับ รถที่จอดทิ้งไว้นานๆนะครับ ก่อนจะใช้งานนะครับ เป็นไปได้นะครับ ถอดล้างทำความสะอาดถังซะก่อนนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องไม่เสียหาย ไปยังอุปกรณ์อื่นนะครับ เสียน้อยเสียยากนะครับ เสียมากเสียง่ายนะครับ เทคนิคนี้นำไปใช้กันดูนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ